สวัสดีพี่น้อง people ชาวเน็ต ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว
<laughs> มาพ่อกันแล้วว่าไม่เยี่ยมไม่ยามกันเนี่ยทักทายกันตอนแรกครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับว่าจะมายามรอบ
ธรรมดา เบิ่งรอบเบิ่งไซถึงหน่อย
เลิกงาน หลังจากเลิกงาน
แก้ก่อนครับ
ผมมายามรอบ เอารอบมาใส่ไว้ครับเอารอบมาใส่ไว้
รีโอเบียของเรา
หลายมือแล้ว ก็บ่ได้มายามบางเทื่อ โดนเติบแล้วจักสิเป็นจั่งใดมันสิเน่าหรือบ่ปลา ถ้ามันติดก็ได้
บัวว่าเน่าครับรอบแรกครับผมว่า
อืมแล้วเบิ่งคลองน้ำสภาพบรรยากาศ
พี่น้องเลย
ป้าก็บอกพูดโดน
นี่ก็ สิเป็นในอีสานอินดี้น้ำเขา แนวแนวหาอยู่หากินตามวิถีอีสานแน่หน่อย แต่เบิ่งก่อนแนวกินแนวอยากเขาสิได้ว่ามื้อนี้
ใส่ไว้จักมื้อแล้วก็รอบ
เดี๋ยวค่อย บ่เป็นอาทิตย์กว่าแล้วครับ
อืม
พอสิได้สิพยายามเบิ่งมันสิได้บ่บุนี่
โอ้มันสิเน่าแล้วบ่
ไอ้หมู่พี่น้องเพิ่นมายามเบิ่งเอาบ่เพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้ยกเบิ่งจังได๋ก็บ่ฮู้ว่านี่เจ้าของรอบเพิ่นสิมาเบิ่งเบิ่งว่าสิ้ได้บ่ได้จังได๋บ่นี่
โอ ยเป็นแนวใดน้อมันเน่าเบิดแล้วบ่ เบิ่งเบิ่งทางลงบัดทีนี้
สองมันมีสองสวนไปสวนแล้วเขา
ทางลงนี่ต้อง เป็นคอนกรีตนะ ต้องจับเชือก สิหมานบ่หมานบ่ เออได้ไปหยังก็สิได้ชมครับมื้อนี้
โอ้พี่น้องเพิ่นมายามมันสิเป็นจังได๋เขาบ่ได้ว่า เพิ่นมายามเพิ่นไปยามมันคือเพิ่นบ่รู้จัก
น้ำก็ลงพอปานกลาง
มันสิดูแล
บ่ถึงกับลงคักก็บ่ถึงกับขึ้นคัก
โอ้ย ที่รอบอีกหลังนึงก็สิใส่บุนี่
อ่าเบิ่งดูเป็นแนวใด
โอ้ยเพิ่นก็ใส่ไว้มาทานอยู่ นี่เราตาเฮ็ดไว้เนี่ย
เออมันกู้หนีแล้วบ่
นี่แหละเพิ่งมีการเฮาน่ะพี่น้องกัน
ทีม ไหนดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นหัวหน้าเพิ่นเพิ่นลงไปให้เบิ่ง้
นี่บ่ โอ
ไปอยู่ตอนแม่ไว้เจ้านั่นนั่นนั่น
เป็นผู้ใดทำ
นี่แหละหนึ่งหลังท้ายไว้นี่แหละ
ให้ทายทำจับกล้อง บ่ภาคบ่เป็นหยังบ่ว่าว่าสิเป็นผู้ไทยทำ
อีกหลังหนึ่งอยู่มุมนั่นบ่
อีกหลังนึงนะมันคือแป้นเตือดๆเห็นนะโอ้ยบ่เป็น
อืม
บ่เป็นแต่
โอ้ย
ตาเขาเถอะมันคือแป้นจุ้งหูเนี่ย
แม่นบ่
ลงไปเจ้าลงไป
บ่สิลงไปเบิ่งดอกเถอะแบบนั้น
เอาเบื้องหลังนี่ครับ เตรียมตัวตอนนี้กำลังถอดรองเท้า ก่อขาผ้า
เบิ่งก่อนน้ำบ่เลิกดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละคือว่าชุดทีมงานเรื่องงานมาก็บ่ต้องไป กังวลกับว่าหยังคือต่อรถ หาปลากินตัว บ่มีเงินซื้อกินน่ะเอาเงินเดือนไปส่งมาบ้านพุ่น
แม่นบ่
ผู้ผู้ลูกผู้เมียนี่แฮ่งลำบากครับ
แม่นบ่
เดือนหนึงส่งสองหมื่นก็ยังว่าบ่พอใช้อยู่โอ้ยมันยากเนาะ หัวมาเฮ็ดงานปานนี้ก็ยังได้ ใส่รอบหาปลากินนี่แหละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ส่งใส่สองหมื่นบ่
แล้วนั่น
ส่งเก็บสามหมื่นส่งใส่สองหมื่น
ไม่ปลาเนาะพี่น้อง
ดีแต่ว่า ลูกผัวผู้ใดก็ดีแท้
โอ้ตรงนี้ตรงนี้แท้
หือ
โอ้พอได้กินอยู่หรอกว่าเนี่ยไม่ต้องมีหรอก
เอ็งดู
เงินอย่างมุก เป็นอย่างไร บ่แต่ว่าป่าเขาก็จะว่าพยายามมันเขาจะบ่เอาเนาะ เบิ่งหุ่นมันนี่นอนตายอยู่นี่
อื ม
นี่มันนี่ตาย
หือ มันคือตายวะ
มันมัน
ตายตัว ผู้เพิ่นพยายามก่อนเพิ่นบ่ที่เพิ่นบ่เอากระเททิ่มแล้ว
โอ
กระเทเทตรงนี้
้ เทลงจ่อๆเลยตายติ โอ้ย เป็นไดเด้
นี
อื้อ่ แหน่มันหยังล่ะ ป๊าด
ไปเดือดตีของ
ปลาหยังล่ะ
เออพอได้ ไปปิ้งไงกินก็ตามมุงอยู่
หือ ปลาหยัง
ปลานิลครับปลานิล
มีปลาข่อบ่ ติดฮอดปู
บัวปลาคอคือ ที่บ่ขอว่าน้ำมันบ่
โอ้พอได้กินอยู่แหล้วเนาะ เอาได้ขึ้นมาแล้วหนึ่งหลัง เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งดู
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เจ้ามามาเชือกไปทางพี่เชือกเชือกทางก่อน โอ้ยมันมาเนี่ย
ลอกนี่ก็มาใส่ไว้โดนแล้วครับแต่
มัน ตะกี้เพิ่งกินแต่ตัวปลาคอไงว่าปลาคอไงเลยกินตัวปลานิ่นละบัดเนี่ย
เป็นเดือนสองเดือนแล้วล่ะแต่ก็มายามอยู่เรื่อยๆอยู่
เออ
ก็พอได้กินอยู่ แต่ก่อนปลาข่อเข้าดีดีแต่ช่วงนี้นี่โอ้ย
คือผู้ใดตัวใหญ่มันก็
มีแต่ปลานิล
บ่เอาไว้ให้กินแต่ตัวปลาคอใหญ่มันเคยกินแต่ปลาคอใหญ่เนี่ย มันกินปลานิ่นเพิ่นบ่ให้เอาไปกินเลย ครัวแพ้ตาก็พอได้เกือบเกลือ เต้าพอได้กินอยู่นี่พี่น้อง
มันบ่มีเวลาตากนี่แหล้วแหมมันจะปลานิลน้อยบาดนี้เต็มมะยะ
ปล่อยปล่อย
เอานี่เลย
เอา พิจารณา
บ่เอาก็สิได้
ใส่ถุงบ่หรือสิบ่เอา
บ่เอาเนาะ
อืม
ปล่อยซะ
นี่ก็นี่เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ในบุนี่มุนปุ้ยก็
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง
ไม่ใช่
อืม เบิ่งอีกหลังที่สอง บ่ใส่ไกลดอกใส่เลาะๆกันนี่แหละ มันสิเข้ามันก็เข้าซั้นล่ะ โอ้ยคือใส่ง่ายเลย ไปวางไว้จั่งซั้นติ โอ้
โอ้ยอันนี้สองตัว
ฮะ มีแนวติดอยู่บ่
เพื่อนเอามาแล้วมีมาอยู่ รอบไปสอบไปแซมคนรอบคนบ่ดีแล้ว
อืม
โอ้ย ผู้ใดมักปล่อยเต่าได้พี่น้องเอ้ย ในฮอตเต่าวะเนี่ย
หือ
ในฮอตเต่า
เอามาทาแป้งน่ะแม่
โอ้ยถ้าแป้งมึงขูดเล็กๆว่ะ
อือ
โอ้ ลูกมันลูกมันเลย
นี่จะไปต้มปลาหน่อย วันนี้ของแรงเนี่ยเอา
โอ้
ผูอะไรสิ ผมคิด
เบิ่งครับรอบสองหลัง
ได้ว่าลงผิดคำพี่อะ
ติดแต่ปลานิล
นี่นี่หาซื้อของตลาดพวกนี้กินแล้วบ่ได้อยู่แล้วต้มมันนี่ไงพี่น้อง
เต่าน้อยตัวหนึ่ง สิปล่อยตอนละ
แต่นี่ปล่อยตัว นี่ก็บ่ได้แล้วนี่
นี่ก็สิเก็บรอบไปไว้ซะก่อน
แต่มันก็ห้างแล้วก็รอบเมื่อสอบมันก็จะบ่ได้ใส่หรอก
เก็บรอบไปไว้แล้วก็เอาไปซ่อมไปแต่งซะก่อนจั่งสิ
อืม คลิปนี้ก็ได้ทำนี้
พู้นละ
ไอ้คลิปไอ้ เปิดศักราชไม่ก็จะได้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ที่บ้านมาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพู้นล่ะจั่งสิเอามาลง ว่าตอนนี้บ่ทันได้ฮอดหน้าปลาลงปลาขึ้นอยู่ตอนนี้ปลามันกำลัง ฤดูวางไข่ฤดูเลี้ยงลูก ปลามันก็บ่แล่นปานใดนะ
เนี่ย เบิ่งเด้องวดสิมาเนี่ย
เต่า
เห็นตัวใดล่ะ มีตัวให้เบิ่งดอก ลูกมันอยู่
เต่าไต้หวัน เอาปล่อยปล่อย
นี่เขาอยู่แล้วเนี่ยมาไป
อืม ไปเก็บรอบบัดทีนี้
สิมีมีรอบก่อน รอบไปเฮ็ด
บ่ครับปลานิลมัน
สิหา
ได้กินอยู่เรื่อยอยู่
บ่ได้กินอยู่หรอกช่วงนี้กัน
ติดบ่ติดเทื่อน้อยเดะห่าลางเทื่อติดทีละครึ่งรอบก็ได้เทถิ้มเพราะว่ามันบ่มีเวลาคั่วนะ แดดบ่ออก แล้วเราก็คาเฮ็ดงาน บ่ได้ออกมาก็บ่มีเวลาคั่วถ้าบ่แม่นวันหยุดถ้าเป็นวันหยุดมัน มันคั่วได้อยู่ คั่วตากแดดไว้พอได้ไปทอดอยู่
เออรอบเอาหลายหมด เงียนก่อน
แต่ตอนนี้ก็ปล่อยมันซะก่อน
ผ่านเวลาหนาน้ำมา หนาน้ำมาเนี่ยมัน มีจะมีดอกเดี๋ยวจะได้ปล่อยคลิปใหม่ดอก คลิปหน้าพวกเราพี่น้องก็สิได้ถ่ายเบิ่งไหม รอโปรดติดตามตอนคลิปหน้าเด้อคลิปนี้สิเมียนรอบก่อน
อ๋อนี่ไว้ส่ำนี้ซะก่อน หลังจากนี้ก็สิลงไปสวนเอาลอบไปเก็บนะครับ
อืมเมียนรอบเมียนใจก่อน
สิลงไปสวนซะก่อน
มึงคลิปหน้าเดี๋ยวสิได้ไหมใส่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก
เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งว่าเรา อยู่สวนเราอยู่แบบใด
รอบมีสองหลังรอบมีสี่ห้าหกเจ็ดหลังอยู่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิได้มาให้ ส่วนพี่น้องให้ วิถีเขา มาใช้ชีวิตอยู่ไต้หวันเนาะครับจะหาเอาวิธีชีวิตของไต้บ้านเขานี่แหละมา ประยุกต์เอาว่าเขาสิ ที่ไหนหาอยู่หาอยากหากิน
อืม
กับชีวิตกันอยู่
อืม
ต่างประเทศ ของเขาก็ได้
ก็พอได้กินอยู่แม่นบ่
เอาจบไปครับตอนนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ถ้าไปคลิปต่อไปเดี๋ยวสิได้ ลงไอ้รอบเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งประเมินว่าแค่สองหลังครับแค่นี้คลิปหน้านี่จะได้ไปให้พวกกีหลังอาซิมีให้เบิ่งอีกต่อไปอยู่ครับคลิปต่อไปครับ
อืม ครับครับ
ขอบคุณครับ
นี่บ่ได้ปลาใหญ่ครับ เก็บลอบกู้ ลอบไปตากแห้งไว้ก่อน
ตากแดดไว้ก่อน
อืม
เรียนนี่นะ สองวันรอบกับทำหลายปากบอกนี่
อู้ ทางพู้นก็มีคนหาปลา
ปากบอกนี่นี่หาปากบอกนี่
เจ้ามาใส่ด่างใส่มองบ่
ดูเอา ไอ้รีสอร์ทเราของไอ้ทีมงานใน
นี่มาเก็บกู้ลอบนะครับ
ไต้หวันอีสานอินดี้จังหน่อยครับ
เก็บกู้ลอบอีกกลับคืนไปเอาไปไว้ เอาไปตากแห้งไว้ซะก่อน
ตากแดดไปไป
อืม กลับไปสวนเราพู้นล่ะเอาไปไว้สวน
เอาไปไว้สวนไปไว้บ้าน ไปไว้เถียงนา หมองพักหมองโซ หาอยู่หายากหากินเลย
เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพู้นล่ะจั่งสิเอาลงมาใส่อีก
แข่งกัน
ไป นี่รถ
ว่าได้แข่งก็คือแล้วที่สองบ่มือแล้ว
ส่วนตัว รถใช้ประจำกายสำหรับมาสวน
คนรอบมือนี้พูด
ไป โอ้ ไร่นาป่าข้าวก็งามน้อ บ้านนี้เมืองนี้เขาเจ้าบ่ดำนะครับ ใช้รถดำ มีแต่เทคโนโลยี ใช้เครื่องจักรเครื่องกล ทำงานทั้งนั้น การใช้รถถนน การใช้รถใช้ถนนเราต้องไปตามกฎตามระเบียบนะครับ ต้องมีกฎระเบียบในจราจร อ่าถึงแล้ว Yes
ก้นเปลี่ยนก้นใหม่ว่ารอบหลังนี่ครับ ไม่ถ้าเอาเพื่อนนี่ผมจะเสียสลาย
ไปมาถึงแล้วแล้วก็ของไปเก็บ
ไม่เสียสละ
โอ้อีกยาว
ไม่เอาเพื่อนเหรอจริงๆนะไม่เอาไปคนเดียวจริงๆเหรอ โอเคโอเคถ้างั้น ผมจะได้ไหมถ้าเอาเพื่อนในบอกผมนะพี่ผมจะไปเป็นเพื่อน
ไปไปเดินเดิน ตอนนี้เราจะไปที่สวนของเรานะครับ เป็นสวนป่า ที่เป็น เขตสาธารณะ ที่เราคนไทยสามารถมา ปลูกพืชปลูกผักกินได้ เอ้ยมาหอดสวนแล้ว จนค่ำไกลหลาย ไกลมันไกลสัวสิเขามาหอดในป่าลึก เบิ่งสวน
เออไปทางคนนี้อีก
ปลูกผักปลูกหญ้าโอ้ย
เทียบไหม เลย ยืนได้
ได้ล่ะผู้มาหอดก่อนเฮ็ดหยังไว้ล่ะ
ทางตัวตะเกียบเพิ่น
เออนี่กำลังสิปลูกบักถั่วครับนี่ ป่าผักอีตู่
ไหลตัว
ความงาม
ไม่ได้กินเดียว
โอ้บ่ได้ลงมา อาทิตย์หนึ่งช่วงงามเร็วเนาะ
ต้องไปแกงอะไรด้วย
ป่าบักแตง
ของนะ
มะละกอ โอ้ต้นแค่กำลังใหญ่ โอ้ดีคักตัว นี่เป็นกระต๊อบน้อย พักผ่อน ลาวันหยุดมาเฮ็ดไว้ เอ้าเบิ่งน้ำบาดาลดูมันเป็นได
เขาขึ้นนะคนละได้น้องคนละ
มันเป็นวาวๆมือกันบ่
อืมมันก็ดูดไปยังเลยนะ แรกน้ำย้อนเพิ่งไหลจอกจอกจอก บนไหลดอกไหลแล่นขึ้นแล่นลง
อืม
นี่มิสซิเลนะ น้ำไม่ทอเนี่ย
ที่มันหลุดข้างล่าง
มันคือเลยเนาะ ที่ว่าข้างล่างรุดเหรอ ฮะ ลอยไปเลยนะ
อืม ส่งบ่ดูด นี่มันหักหม้องใดวะ
แลน อันนี้ปุ๊บนิ่งเห็นไหม แลน
อ๋อย้ายเอาเด้อน้ำบาดาลเอาไว้ใส่ต้นไม้แล้วบัดทีนี้ น้ำมาก็ให้มันพัดต้นไม้ไปก็ให้มันไปโลด พู้นน่ะฝังลงขี้ดินอย่างดี เอาเบิ่งปลายน้ำดูออกแรงบ่ แม่งนี่ ไปเต็มสาแล้วบัดนี้ ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว โยกเบาๆนิ่มๆม่อนมือว่าซั่นว่า ครึ่งแล้วกลายครึ่งแล้ว ก็โยกลงใส่สานี่จ่อๆโลด เป็นไงฝืดบ่ม่อนมือบ่
โอ้ยพอดีพอดี
เออ
เวิร์ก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  สบายแล้วนี่
จ้อจ้อ
โอ้ยนี่จะครบร้อยแล้วเกินห้าสิบแล้วได้เห็นวะ
ทีมงาน
ยังใส่ได้เห็นวะโอ้ยนั่นสามสิบมันแทบตายแล้ว ติดตั้งน้ำบาดาลแบบวิถี
นี่ ฝังรัดคูไปเลย
ตอนผมลงน้ำมันแรงปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลย
ฝังเข้าใต้ขี้ดินรัดคูไปเลยมื้อนี้ รถยามน้ำมาเราก็ถอดแต่หม้องนี้ละลากขึ้นมาไว้ เนี่ย หม้องนี้บ่ผ่านตั้งหม้องนี้บ่ผ่าน บ่เอา อ่า เอาน้ำลงหม้องเก่านั่นแหละ
เฮ็ดเฮ็ดเวียกสวนตรงนี้แล้ว
เอาอีกแล้ว
อืม
ผู้ที่ตากินเบิดเอาบ้างไว้นี่ซื้อไปเลย
ปลาเผา
เอาบ้างไว้ข้างล่างซื้อไปเลย
พอ นี่เป็น สุกี้ยากิ การกินสุกี้ให้อร่อยต้องกินแบบนี้ เอาน้ำจิ้มราดลงตัว
เอาลองลองเอา
แต่ก็ต้องยกซะก่อน
ก็ วันนี้เราเรียกอย่างเขามาพวกมาส่วนนี้ พาพี่น้องสั่งสรรค์ผลงาน
อืมครับ
ไอ้เด็ดลงคนตัวให้สั่งสรรค์ผลงานดี
แล้วก็แก้มมาด้วยเนี่ย
มีผลงานก็มุพานนี่การพัฒนาคนชุมชน ไอ้ ใต้บ้านโฮ
อืมเข้าทางการกินสุกี้ที่ถูกต้อง ตรงนี้เนี่ยแก้วความ เอาพี่น้องต้มเต็มหม้อเลย ยังเดือเต็มซ้ำ งบประมาณสนับสนุนจาก
ใครบอก
แปดหก จากแปดหกงวดว่างันแหละ
แม่นบอก
อ่ามา